เฮียสองตัวละสองคิวละสองคิวเอาสองยี่
เอ้ย
เล่นโอ้ย
ลิมละ
ดาเมจมันดี
โปรอะไรผมไม่ได้ใช้โอ้โหจนพี่จะร้องอะไรกันเนี่ย
มึงวาร์ปอยู่เนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวาร์ปอะไรผมมันโอ้โหวาร์ปเฉยเลยเกมมัน
เฮีย 1,099 damage 1,099เฮีย
bug หรือเปล่า
นู่นน่ะ นู่นน่ะมึงวาร์ปอย่างเอ้ยเดี๋ยวมึง
โอเคนะวันนี้พี่ก็จะมาแบกสุ่มแบกแชทโลกครับผมเป็น EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่เคยนับก็ไปดูกันเลย EP นี้ก็เป็น EP ที่ค่อนข้างฮาเลยนะผมไปดูเลยครับทุกคน เดี๋ยวพี่เล่นด้วยเล่นด้วย แล้วไป let's go
เอ้ยเดี๋ยวกูเช็คโปรไว้ไหนไอ้เหี้ย
โปรใช่เลยไม่โปรครับพี่
เดี๋ยวกูเช็คแป๊บเดี๋ยวกูเช็คแป๊บ
โอเคพี่ ทำไมพี่ผมเหมือนโปรเหรอ
ใช่พี่มันรหัสใหม่อะ
ร้านใหม่อะไรผมก็เล่นมาสักพักแล้วผมไป44เนี่ย
อัตราสิวอันดับแรก100%
ผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยพี่
เฮียสังหาร200 209
คืออะไรครับ
เหี้ย เล่น19เกมสังหาร370คน
คิวเดสคิว
เหี้ยมึงยิงไงเนี่ย
เดส26เฮีย
อ๋อผมไม่ได้โปรผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย เหมือนโปรเหรอ
ไอ้ยิงให้ดูหน่อยดิ370คิวอะ
โอ้โห โอ้ยโปรแล้วใคร
มันวิ่งเร็วจังวะ
จะยิงได้ขนาดนั้นพี่
มึงไง
โอ้โห
กู ว่า
ผมยิงไม่ได้หรอกพี่เอ้ยอันนั้นมันโปรแล้ว
อันนั้นกู
เองไม่มีแน่นะกูสดนะ
จริงจริงโอ้โหเฮ้ยไม่เหมือนโปรขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยคนลืมเลย
เอ้ยลงไหนกัน
เหมือน
ไกลดาวไกลดาว
พี่ลงไหนกันลงไหนกันอะ
สวยนะ
เยอะปะ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมไปหาพี่
เออมึงจะมาไง
ผมไปหา
กำลังวิ่งไปไง
โอ้ยเหี้ยไม่ดาวได้ไงวะ
เฮียโทรถามเฮียอะไรไม่โทร โทรเพื่อน ทำไม่เพื่อน เฮ้ยไม่มึงเร็วจัง
ตองตองหนีมันตอง เยอะน่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ระวังระวังพี่ระวัง
ไม่ใช่แล้ว
คืออะไรครับไม่ใช่ละคืออะไรครับ
ไหนแล้ว ไม่
ไม่คืออะไรผมไม่เข้าใจคืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่เมื่อกี้มึงพุ่งไง กูไอ้เหี้ยลูกพี่ไอ้เหี้ยกูรายงานเล่นโป
เอ้า รายงานเฉยเลยผมไม่ได้โปร เอ้ย
เฮียสองตัวละสองคิวละสองคิวเอาสองยี่ลิมละ
เล่นโปย
ดาเมจมันดี
โปรอะไรผมไม่ได้ใช้โอ้โหจนพี่จะร้องอะไรกันเนี่ย
มึงวาร์ปอยู่เนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวาร์ปอะไรผมมันโอ้โหวาร์ปเฉยเลยเกมมัน
โอ้ยเฮีย 1,099 damage 1,099 เฮีย
bug หรือเปล่า
นู่นน่ะ นู่นน่ะมึงวาร์ปอย่างเอ้ยเดี๋ยวมึงกูดิ
มาดูผมวาร์ปไหมมาดูอ่ะ มาดู ไหนเอาวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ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 กวาดคลิปก่อน
อ่ะ พี่ก็ประจานผมเลยอ้าวว้าไม่อ้าวว้าไม่อ่ะ เนี่ยว้าไหมพี่ไม่ว้า
ไม่ว่าพี่อะไรมึง อยู่ตรงปล่องไฟอ่ะ
โอ้โห พี่ก็ใส่ร้ายผมเกิน
ไม่กูให้มึงได้
อะไรนะเสียงมันสะดุดเหรอพี่อะไรนะ
ไม่เลยติด เฮ้ย
สิบนี่คือยังไงอะพี่
ไอ้เหี้ยมึงโดนรายงานแล้วเฮีย
ไม่เอาดูรายงานอะไรผมไม่ได้ใช้ รายงานผมทำไมผมผิดเลย
มันคือการเคลื่อนที่มึงปกติแล้วมันบอกว่ามีคนรายงานแล้ว
เดี๋ยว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 ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
ได้พี่ชบมีเหรียญอยู่
ไม่เกมมันตัวเอาเฮีย
ตรวจสอบอะไรผมไม่ได้ใช้
เหี้ยนะไอ้เหี้ยฟาร์มัสดูดเลยกูขนาดนั้น
มึงวาร์ปสุวาร์ปโชว์ดิ
ไหนวาร์ปอะไรเฮ้ยมันไม่ได้วาร์ปเลย
เหี้ยมึงอะโป
เฮ้ย จะให้ผมวาร์ปให้ได้เลยเหรอเลยพี่ผมไม่ได้ใช้โปร
เอา
โอ้ตองไปไม่ถึงอะ
ลองกดรายงาน
เอาลองกดดูกดรายงานดูก็ได้อะลองกดรายงานดู
ไกลเกิน
ลองดูไงรอดูดิ ไปนู่นเร็วจังอ่ะ
โอ้โหเอาผมวิ่งมาตั้งนานเลย เฮ้ย
อ่ะ นี่อันนี้
อ่ะพี่อ่านไว้เลยก็ได้ไม่เป็นไร พี่คอยประจานผมก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ประจานกูอยากรู้เฉยๆมึงโปแค่มึงโป
ไม่ ไม่โปพี่
ไม่เมื่อกี้มึงอ่ะ
อ่ะฮะ
กูอยู่ตรงนู้นอ่ะกูอยู่บ้านเอลด้านบนอ่ะ กูยืนกูมึงอยู่เนี่ยมึงอยู่ตรงเบอร์3เนี่ยอยู่ดีมึงมาอยู่ตรงเนี่ยตรงบ้านไม้เนี่ยบ้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา
อ่ะฮะ โอ้โหมันก็สะดุดตามเสียงพี่หรือเปล่า
อีพี่
ไม่ได้ใช้เอาก็จริงๆเสียงพี่สะดุดมากเลยตอนแรกอ่ะ
<laughs> สะดุดความเสี่ยง
จริง
ตอนนี้หายสะดุดยัง
ๆหายแล้วหายแล้วหายแล้ว อัดพี่อัดคลิปไว้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มึงวาร์ปโชว์กูหน่อยดิสักทีพี่
โอ้โหวาร์ปได้ยังไงผมไม่ได้ใช้โปร
ไม่อยากจะวาร์ปโชว์เลย
โอ้โห ผมจะวาร์ปได้ไงผมไม่ได้ใช้
ไหนมีคนตรงไหนบ้างเนี่ยหอนาฬิกามีคนไหมเนี่ย
ไม่ผมไม่รู้พี่โอ้โห
เฮ้ยไม่
เนี่ย ผมจะไปเอาตัวล่าเนี่ย
พี่มันเล่นโป
ใครอะครับเล่นโปร
มึงอะเล่นโป
โปรอะไรโอ้โห คุณไม่มีหลักฐานเลยอะผมเล่นโปรอะ
เอ้ยเรา เฮียเราได้คิวมาจากไหนวะตอนแรก
ใส่ ใส่ร้าย ผมเกิน
นำสองคิว damage 1,900เฮียตอนนี้4 คิว damage 1,900
โอ้ยช่วยด้ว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 ยโดนผมโดน
อยู่ไหนอีกตัว
หน้าผมเลย
ไม่มีนะอ๋อนู่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่มึงยิงหัวไอ้เออ
เอายิงหัวอะไรพี่โอ้ อัดตัวหาว่ายิงหัวอีกละ
เหี้ย
อัดตัวเฉยยิงหัวละ BSK ยิงหัว
VS ครับ VS ครับลากหัว VS ครับ
พ่อ
VS เฉยมึงเล่น VSK แต่
VS ครับ
เฮียไม่ต้องชุบกูไม่ต้องชุบกูกูดูแม่งเลยเฮีย
ดูเลยพี่ก็ดูดิครับดูเลยผมใช้โปรเปล่าดูเลยเต็มที่
จับภาพเลย
เฮ้ยจับภาพเลยจับภาพเลย
ภาพเลย เออไม่ต้องชุบ
พี่เต็มที่นะ
กูมีกูแล้ว กูเพิ่งสอง
รอเลยรอเลย ดูผมเลยจับตาผมดูให้ดีนะครับผมใช้โปรหรือไม่นะครับ
อ่ะ ได้
จับตาดูให้ดีนะครับ
แต่กูรายงาน เฮ้ย เฮ้ย เฮียที่ปิดโอไปสัตว์
ปิดโปรเฉยอะเอ้าถ้าผมปิดโปรผมจะโหดขนาดนี้ไหมอะ เนี่ยเอ้า
นี่ไง
ผมโปรไม่ดูจับตาดูเลย ใช่ปะ
ไม่ปิดมึงปิดโปรไอ้เฮียเฮ้ยมึงคิดว่ากูโง่เหรอ
เอาปิดโปรอะไรผมไม่ได้ปิดเอ้าผมก็ยิงปกติเนี่ยครับ
ที่เบอร์สามชุบผมแล้วเนี่ย
นั่นเห็นปะเห็นนะผมไม่ได้ใช้
มึง ไม่ กูจะไปเอาคิวไอ้เฮียคิวกูมีสองคิวเองไอ้สัตว์
โอ้มันก็ได้อยู่พี่เอารอดูเลยผมโปรไหมอะ
เฮียไม่มีใครภาพแบบได้เลย
ผมไม่ได้ใช้
เฮียพี่เบอร์สามอะไรนะ โอ้
เอารายงานเลยเอาโหรายงานเลยพี่อะเนี่ยผมไม่ได้ยิงหัวเลยเนี่ยอะ เนี่ยสังหารเนี่ยอะสังเกตชื่ออะ ผมก็ยิงปกมันมีแต่ไก่เอาอะไรมากแรงต่ำ
เฮีย ทำทรงนะ
ทำทรงอะไรก็ผมไม่ได้ใช้
โอ้ยเฮียกูโง่มั้งไอ้สัตว์
ใช่
โอ้ยเฮียอะไรเหี้ยอะไรเยอะแยะวะน่ะ
ใช่ไอ้เฮียอะไรมึงหลอกด่ากู
<laughs> เราด่าอะไรเอาผมก็พูดอะไรไปเรื่องของผมนี่แหละ เอาพี่เบอร์สามพี่จับตาดูผมนะ พี่ไม่จับตาดูผมเลยก็ได้ผมใช้ไหมอ่ะ รอดูเลยเดี๋ยวผมเข้า
ดึงเลยดึงเลยไม่มีคิวกับเขาอะ
วงแป๊บนึงเข้าวงแป๊บนึง เดี๋ยวหน้าผมมีคนนะอ่ะดูผมยิงดูผมยิง เนี่ยผมยิงดาวเนี่ยอ่ะ ผมไม่ได้ใช้
ไอ้เหี้ย 11คิวไอ้เหี้ย
เอาจริงๆอ่ะไม่คือจับตาดูผมก็ได้ผมไม่ได้ใช้จริงๆพี่รู้ได้ไงเนี่ยแล้วผมใช้โปรเนี่ย
หรือ ก็มึงใช้ไง
ผมไม่ได้ใช้นี่มั่วนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งความจับเลยนะครับอย่างนี้
แจ้งมาเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งความดำเนินคดีนะครับรอศาลเลยครับอย่างนี้
ไม่ ไม่เบอร์สามเบอร์สามลองกดรายงานยังเบอร์สาม
รายงานมาเลยไม่เป็นไร
เบอร์สามเบอร์สามลองกดยังสาม
หรอหรอ ไอ้เหี้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ปเมื่อกี้วาร์ป
วาร์ปเฉยเลยเอ้ยกูเล่นอะไรเนี่ยวะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ววาร์ปวาร์ป
วาร์ปเฉยเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
วาร์ปเฉยเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูงงเลย
เฮ้ยไม่จอย
วาร์ปเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวาร์ปเฉย
วาร์ปวาร์ปเมื่อกี้วาร์ปชัวร์ชัวร์
โอ้ยใส่ร้ายเกินเฮ้ยผู้เล่น Free Fire ทำไมต้องใส่ร้ายผมอย่างนี้ด้วยอะครับ
ที่ไม่เคยใส่ร้ายมึงหรอกเฮียมึงเล่นเลยสัส
<laughs> เล่นอะไรเล่น Free Fire ใช่ไหมครับ
เล่นโปรไอ้เหี้ย
อะไรโปรอะไรครับเอ้ยโดนช่วยด้วยเพื่อน เอ้ย เกือบตาย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย
เฮ้ยมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิกูโดนตีหนึ่ง
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ
แม่งรู้ได้ไงอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยโอ้โห
รู้ได้ไงเอาก็มันผมโดนยิงทำไมผมจะไม่รู้อยู่ข้างหน้าผมไงก็ผมโดนยิงอยู่เนี่ยผมก็บอกอยู่
เออเบอร์สี่มาช่วยกูดิ
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยยิงหัวแล้ว
นั่นไง ตรงป้อมอ่ะพี่เห็นปะ
อุ้ย ของจริงว่ะ อุ้ย yes
โอ้โห ผมไม่ได้ยิงเวอร์อะไรยิงอะไรเลย
ไม่ยิงเวอร์แต่มึงไปสิ
อ๋อก็พวกพี่ไก่เองหรือเปล่าครับ ผมตึงเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โหเฮียมึงครับเฮ้ย มึงมาเร็วจังครับโอ้ยเฮียนี่มีโคตรเร็ว
โอ้โหวิ่งเร็วเฉยเลยอ่ะเอ้ยอะไรวะเนี่ยทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยเอ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วย
จริงจริง
เฮีย โอ้ยมึงยิงตาม
เอ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พลาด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 
แอคติ้ง
acting อะไรหาเขาผมไม่ได้ใช้จริงๆเอ้ยเห็นผมคิวเยอะหาผมโปรแล้วคืออะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนสู้ๆเนี่ยพี่ยัง5 คิวเลยเนี่ยเห็นปะ เพื่อนสู้ๆเพื่อน เยอะว่ะ
โอ้ยเฮียโอ้เพื่อนก็
เฮ้ยเอ้ยที่สองปะ ตีเดียวกันวะไม่ใช่ตีเดียวกัน
เอ้า
ใช่ปะคนละตีนี่หว่า
เฮียเกมเดียวพอ
อ่ะเห็นปะเกมเดียวอะไรพี่ผมไม่ได้ใช้โปร
พอพอพอ โอ้ย15 คิวไอ้เหี้ย
เอ้าดู damage ผมก็ไม่ได้เวอร์นี่ครับ